จะว่าไปทำคลิปมาสักพักก็ยังไม่เคยแนะนำฟาร์มตัวเองเลย วันนี้ก็เลยมาชวนคุยเรื่องนี้ ฟาร์มเราอยู่พุทธมณฑลสาย 2 หรือฝั่งตะวันตกของกรุงเทพ หลักๆ ตอนนี้ที่ฟาร์มก็เลี้ยงไก่ไข่แบบปล่อยอิสระ ในสวนมะนาวและส้มอินทรีย์ ตอนเช้าเราจะปล่อยน้องไก่ กินอาหาร และคุ้ยเขี่ยหากิน ช่วงเวลานี้น้องๆดูมีความสุขที่ได้กินอาหารธรรมชาติบ้าง นอกจากหัวอาหารอินทรีย์จากฟาร์มเครือข่าย น้องไก่ได้คลุกฝุ่นที่เปรียบเสมือนเป็นการอาบน้ำของคนเรา ว่ากันว่าไก่ที่สัมผัสดิน ฝุ่น ทราย จะช่วยทำให้ไก่มีสุขภาพดี มีขนเงางาม และป้องกันการบาดเจ็บของผิวหนังได้ เมื่อไก่มีสุขภาพดีก็ทำให้ไข่ไก่มีคุณภาพตามมา ไก่ในสวนเราเมื่อเริ่มเลี้ยงมีประมาณ 100 กว่าตัวทำให้ได้ไข่ไก่วันละเกือบ 2 แผง แต่มีลดลงไปบ้างตามฤดูกาลและสภาพอากาศ ช่วงหน้าร้อนจัดๆ ไข่ไก่ก็จะฮวบลงไปเหลือหลักสิบอยู่เหมือนกัน ไข่ไก่ที่เก็บได้ในแต่ละวัน เราจะนำไปขายให้ลูกค้า 2 ส่วนหลักๆ คือลูกค้าขาประจำที่จะสั่งไข่เป็นแผงต่อสัปดาห์ โดยฟาร์มเราจัดส่งให้ถึงที่ในระยะไม่เกิน 10 กิโลเมตร กับลูกค้าขาจร เราจะจัดไข่ไก่ในกล่องกระดาษกล่องละ 10 ฟอง เพื่อนำไปวางขายที่ร้าน Farm move ที่สวนผักตลิ่งชัน และอีกจุดหนึ่งทุกวันเสาร์อาทิตย์ที่ตลาดสดธนบุรี ถนนบรมราชชนนี แหล่งรวมร้านอาหารและซีฟู้ดย่านฝั่งธน ไข่ไก่เราจะขายอยู่ที่ร้านป้าอัมพร ฝั่งตลาดที่มีโคมไฟแชนเดเลียร์ ร้านจะอยู่หลังแมคโดนัลล์ใครอยู่ใกล้ๆ แวะมาอุดหนุนพืชผักปลอดสารพิษ และไข่ไก่จากสวนเราได้นะ